สวัสดีครับ พบกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด นะครับ พอดี ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน <laughs> พอดีฉลองปีใหม่ครับผม เนาะต้องกราบขออภัยครับผม อันนี้เรามาอัปเกรดครับผม อันนี้ของเข้าใหม่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ มาจากเคอรี่เคอรี่เนาะครับผม อันดับแรกต้องสวัสดีปีใหม่ครับผมเนาะ แล้วก็อวยพรให้พี่ๆทุกท่านประสบความสำเร็จเนาะร่ำๆรวยๆนะครับผม กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่สนับสนุนเนาะทั้ง ซื้อขาย กับผมเนาะครับผมแลกเปลี่ยนซื้อขาย เป็นลูกค้าผมแล้วก็ ดูคลิปกดติดตามกดไลค์ผมเนาะทุกท่านเนาะครับผมเนาะต้องกราบขอบพระคุณนะครับผม เนาะ อันนี้น้องจะมาแกะกล่องเนาะแล้วก็จะมาอัปเกรดอันนี้เหรียญ เหลือครับผมนี่อันนี้ก็กำลังถูกๆเนาะนี่ นี่เหลือเสือนินจาเสือตัวที่หกวิชาเอกของหลวงพ่อครับผมนี่ครับ เนาะสร้างศาลา อันนี้ก็ปราบศัตรูพ่ายเนาะครับผม นี่ครับเหลือสามเหรียญเนาะ ทุกทีจะอัปเกรดจะโอ้เอามาลงคลิปทีไรนี่มีแต่พี่ๆใจดีเนาะ จัดหมดครับผม ใครก็ ถ้าลูกค้าใหม่สนใจก็ทักมาครับผมอันนี้เบอร์ ติดต่อผมเบอร์ไลน์ผมก็ได้เนาะอันนี้ก็สแกนสแกนถ้าสแกนไม่ได้ก็เบอร์นี้ครับอันนี้หมายเลขบัญชีเนาะต้องโอนบัญชีนี้เท่านั้นเนาะณณตอนนี้นะครับผมวันนี้วันที่ วันที่สอง มกราเนาะครับผมนี่ครับ บางคนหลายๆท่านก็ยังไม่เปิดงานอันนี้เวลาติดต่อผมหรือว่าถ้านอกเหนือจากนี้ก็ ลองติดต่อมาครับผมลองโทรมาเนาะน้องอาจจะไม่รับ ช่วงปีใหม่ผมก็ไม่ได้รับสาย ใครก็ขออภัยเนาะครับผมพอดีผมก็ไม่ค่อยถือโทรศัพท์เนาะ <laughs> มันยุ่งหลายๆอย่างเนาะครับผม เนาะบางทีก็ติดธุระเนาะครับผม มันหลายๆอย่าง มันก็เลยไม่ได้ รับไม่ได้คุยกันเนาะครับผม ออเดอร์ก็มีมาเรื่อยๆครับต้องกราบขอบพระคุณครับผมตอนนี้ก็ยังตกค้างอีกเยอะครับผมกำลังแพ็คกำลังห่อนะครับผมต้องช้าหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยนะครับผมมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยอันนี้ผมฝาก ผมก็โอ้ลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยเนาะสำหรับใครที่มาดูใหม่เนาะอันนี้เรามาแกะกล่องกัน กรรไกรขี้เมี่ยงหน่อยนึง เนาะ กรรไกรมีขี้เมี่ยงต้องระวังหน่อยนึง กรรไกร อันแพงที่สุดก็มันไม่คมเนาะ ทุกอย่างยี่สิบบาท <laughs> สู้กรรไกรขี้เมี่ยงไม่ได้ โอ้แพ็คมาดี อันนี้ของ ของน่าจะเป็น สั่งจองไว้หรือไงนี่นะครับเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนึงผมไม่แน่ใจ บางทีของมันเข้ามาเรื่อยๆครับบางอันผมก็ไม่ยังไม่ได้ลงคลิปครับผมเพราะว่า มีคนทักมาถามผมก็ขายๆไปก่อนปล่อยๆไปก่อนโอ้นี่ห้าพยัคฆ์ สวยๆครับผมเนาะ ลองทักมาครับถ้าใครสนใจเนาะครับผมห้าพยัคฆ์เหรียญทองแดงเนาะครับผม เนาะ เนาะ เดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อนว่ามีใคร อันนี้ไหมเซละกล้อง มีใครเขา จองหรือยังหรือยังไงเนาะครับผมลองทักมาครับถ้าใครสนใจเนาะครับผม เนาะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวน้องเปิดดูก่อน ราคาเท่าไหร่ เนาะ อ๋อคือว่าเห็นวะ เป็นมัวๆนะครับผม นี่ครับห้าพยัคฆ์ ตัวที่เจ็ดสลบสยบไพลีเนาะ สวยๆครับผมเนาะไม่ผ่านการใช้เนาะ เหรียญกำลังสวยนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งสามครับผม อ๋อ กราบ ขอขอบคุณเนาะอันนี้ตกค้างเนาะ นี่ครับถ้าใครชอบก็ลองทักมาครับผมนี่เนาะครับผมเรื่องราคาเดี๋ยวเราคุยไปคุยกันหลังไมค์ก็ได้เนาะครับผมสอบถามมาได้เนาะครับผมเพราะบางที มันอาจอันนี้กันกระทบกันเนาะครับผม <laughs> เพราะบางทีมัน บางทีน้องได้มาถูกน้องก็ขายถูกนะได้มาแพงน้องก็ขายแพงเนาะลูกค้าเก่า ก็รู้จักผมดีนะครับผมถ้าลูกค้าใหม่ก็ลองทักกันมาเนาะครับผมนี่ครับเบอร์ไลน์ สุดท้ายนี้ก็กราบกด ติดตามน้องด้วยเนาะเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณครับ